จิต จิตมันคิด ไปตามความรู้สึก ที่อายตนะไปสัมผัส มันสัมผัสร่างกายวัตถุธาตุที่เป็นร่างกายหรืออัตภาพร่างกาย ด้วยอวิชชาของจิตนั้น ผลมันก็เกิดขึ้นตามอวิชชา จึงหลงไปว่าร่างกายเป็นตัวตนของร่างกายเป็นของถาวรแข็งแรงมั่นคงเป็นอัตภาพ เป็นตัวตนของอัตภาพ หารู้ไหมว่าอัตภาพนี่มันมีความหมายขึ้นมาเพราะจิตมันรู้สึกต่างหาก อัตภาพมันมีเพราะความรู้สึกของจิตคิดว่าเป็นอย่างนั้น การคิดครั้งหนึ่งเรียกว่าจิตดวงหนึ่ง จึงเรียกว่าเอกจิตตสมายุตตา ประกอบอยู่ด้วยจิตหนึ่งคือวาระหนึ่งครั้งหนึ่งชั่วคราวหนึ่ง มันก็น่า <laughs> ตกใจที่ว่ามันชั่วจิตดวงหนึ่งชั่วจิตคิดคราวหนึ่งเท่านั้น พอเรามาเห็นอัตภาพร่างกายแล้วคิดว่าเป็นตัวตน มันก็มีตัวตนขึ้นมาคราวหนึ่งชั่วที่จิตมันคิด พอจิตมันไม่คิดมันไม่รู้สึกมันก็เลิกกัน เหมือนกับว่าไม่มี แต่ธรรมดาคนจะรู้สึกว่าเรามีร่างกายนี้อยู่ตลอดเวลากระทั่ง100 ปีบ้างมีร่างกายนี้อยู่ นั่นเพราะจิตมันคิดอย่างนั้นหรือมันรู้สึกอย่างนั้น แล้วมันเราจิตนี่มันก็ไม่รู้ว่าเราเพิ่งรู้สึก แล้วมันมีชั่วที่เรารู้สึก อัตภาพร่างกายนี่มันก็มีชั่วที่เรารู้สึกรู้สึกเมื่อไรก็มีเมื่อนั้นไม่ได้รู้สึกเมื่อไรก็ไม่ได้มีเมื่อนั้น ไม่ได้สนใจแห่มัน ก็เหมือนกับว่าไม่มีแต่คือดับไป ดังนั้นท่านจึงพูดไว้อีกอย่างหนึ่งว่ามันเกิดดับ รูปขันธ์นี่เกิดดับเกิดดับอัตภาพนี่เกิดดับเกิดดับเกิดดับ ทั้งที่ยังไม่ตายยังไม่ใส่โลงเดี๋ยวนี้ก็มันก็เกิดดับเกิดดับ เกิดดับเมื่อจิตรู้สึกว่ามี เกิดเมื่อจิตรู้สึกว่ามีดับเมื่อจิตรู้ไม่ได้รู้สึกว่ามีเมื่อจิตไม่สนใจไม่รู้สึกว่ามีมันก็เท่ากับดับไป ถ้าจิตไปสนใจมีขึ้นมาอีกก็เกิดอีก นั่นคำว่ารูปขันธ์เป็นสิ่งที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ย มันเป็นอย่างนี้